หาพี่เล็กซี่นะคะ อากาศดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ตามแล้วก็น้องดีน่านะคะ วันนี้แม่ตามจะมาทำคลิปที่มีคุณผู้ชมขอมานะคะ ขอมาว่าขอดูบริเวณรอบนอกบ้านหน่อยนะคะ ให้แม่ตามถ่ายให้ดูวันนี้ อากาศดีนะคะ อากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วค่ะ นี่นะคะ ดอกทิวลิปกำลังบานเลยค่ะ สวยมากเลยทุกคนดูสิคะ ทิวลิปสีแดง แต่ดีเลิกงานแล้วก็มาเล่นกับน้องดีน่านะคะ เนี่ยค่ะหลังบ้านก็จะเป็นข้างหลังก็จะมีบ้าน เพราะมันจะมีซอยข้างๆนะคะ ก็จะมีบ้านข้างหลังนะคะ แล้วก็คุณลุงคุณป้าอยู่ข้างซ้ายมือ แล้วก็คุณลุงลอยอยู่ขวามือค่ะ คุณลุงลอยอยู่ทางนู้นนะคะ คุณลุงแคท เอ่อ คุณลุงโทนี่กับป้าแคทก็น่ารักมากเลยนะคะ เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมากๆเลยเนี่ยแม่ตามโชคดีค่ะ ปกติแล้วแม่ตามจะปลูกผักนะคะ ปลูกผักปลอดสารพิษนะ แต่ว่าพอน้องดีน่าปีนี้ลูกกำลังคลานกำลังจะเดินค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยปลูกรอบหน้าค่ะ Yeah อันนี้ก็ข้างหลังบ้านตรงนี้นะคะ ตามก็ปลูกต้นดอกไม้ไฮเดรนเยียค่ะ ไว้สองต้นนะคะ สีม่วงกับสีขาวนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสองเดือนเขาก็ออกดอกค่ะ มีกุหลาบนะคะ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้แต่เขาก็ออกลูกมาให้เก็บกินแล้วนะคะ ปีที่แล้ว แล้วก็มีนี่ค่ะ มะยมฝรั่งด้วยค่ะ กูสเบอร์รี่นะคะเนี่ย เห็นเล็กๆแต่ดอกเขาก็ดกนะคะเนี่ย แดดดี เนี่ยค่ะ ยอดมัน เปรี้ยวมากสะใจมากเลยค่ะ ทำเอ่อคล้ายๆมะยมบ้านเราค่ะ เป็นมะยมฝรั่ง เยอะนะคะเนี่ย ต้นเล็กๆ แต่ว่าเขาดกมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้เก็บกินแล้วค่ะ อีกประมาณเดือนสองเดือนนะคะ กำลังจะถอนหญ้าค่ะ ทุกคนรกมากเลยเนาะ ขออภัยในความรกนะคะ อ่ะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ลุงลอยทำอะไรคะเนี่ย ลุงลอยสวนแกเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะ ลุงลอยเป็นหนุ่มโสดนะคะ ทุกคนอยู่คนเดียวนะ แกน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้มีผัดสปาเกตตี้นะคะ เอามาทานด้วยกันนะคะ ทำอะไรคะ ท่องกอไก่เหรอคะ ทางนี้ก็เป็นออกหลังบ้านนะคะ ประตูหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ เสียงนกจิ๊บจิ๊บ อากาศดีมากเลยค่ะ ดอกไม้ก็สวย สวัสดีค่ะแล้วค่ะ นี่เราก็กำลังเดินออกทางหน้าบ้านนะคะ ค่ะ อากาศดีค่ะ เด็กเจอลมนี่แบบชอบมากเลย น้องดีน่าชอบอากาศ อากาศดีๆนะคะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ก็ข้างๆบ้านนะคะ ป้าแคทกับคุณลุงโทนี่นะคะ วันนี้อากาศดีกำลังจะพาเด็กน้อยไปเล่นกับพี่อเล็กซี่นะคะ หน้าบ้านก็จะเป็นถนนในซอย ซอยเล็กๆเข้ามานะคะ แล้วก็ถนนใหญ่ก็ วันนี้วัน วันเขาเก็บขยะค่ะ ถังขยะสีฟ้า สีฟ้าก็คือขยะรีไซเคิลนะคะ พวกกระดาษกระป๋องแล้วก็ขวดน้ำอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นหมู่บ้านบ้านนอกค่ะ อยู่นอกเมือง ขับรถประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เด็กน้อยดีใจจะได้ออกไปเที่ยวใช่ไหมคะ ไปหาพี่เล็กซี่นะคะ อากาศดีค่ะ ไปดูสิคะ ชุดใหม่เลยเหรอ เฮ้ย ชุดใหม่เหรอคะ หมวกใหม่ด้วยค่ะ <laughs> ดีน่าบอกไปได้แล้วมัมมี่หนูรอ หนูไม่อยากอยู่เฉยๆต้องเข็นค่ะ นี่ก็หน้าบ้านนะคะ ดอกไม้ก็สวยๆนะคะ ดอกไฮเดรนเขาเรียกอะไรนะ ไฮซินค่ะ คล้ายๆกับบลูเบลนะคะ จะขึ้นทุกปีค่ะ สวยมากเลย อันนี้ก็คือโรสฮิปนะคะ ผลกุหลาบป่านะคะ ที่ตามเคยสกัด ทำเป็นแยมหรือว่าทำเป็นน้ำมันเซรั่มนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าบ้านก็ประมาณนี้ อยู่ยอดบนเขานะคะ แล้วก็ วิวสวยค่ะ เวลาหิมะมาหรือว่าลมมาก็จะหนาวมากเลยค่ะทางนี้ ดีนะ จะไปไหนคะ จะไปเที่ยวค่ะ ดอกทิวลิปนี่สวยๆค่ะ ดูสิคะ ทิวลิป ไปไปค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดู ซอยข้างนอกค่ะ ที่ถนนใหญ่ พอเดินไปประมาณสองนาทีก็จะเป็นป้ายรถเมล์ค่ะ ดูหน้าค่ะ ฟินมากเลยเวลาได้ออกจากบ้าน ยิ้มหน่อยสิคะ ยิ้มหน่อยสิคะ ใช่ ยิ้มหน่อยค่ะ โอ้ยดอกทิวลิปสวยมากๆเลยค่ะ ดอกทิวลิป ดอกดัฟฟอเดลนะคะ แล้วก็มันจะมีดอกฟันสิงโตค่ะ ที่เราเก็บ เก็บมากิน เก็บมาทำอาหารได้นะคะ แล้วก็ฝรั่งเขาก็นิยมเอาไปทำตากแห้งแล้วก็ทำชานะคะ เดี๋ยวตามจะให้ดูนะคะหน้าตายังไง มันจะขึ้นตามหญ้าตามสนามทั่วไปค่ะ แต่ว่าฝรั่งเขาจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเห่อเหมือนเรานะ คนไทยนี่จะจะชอบของป่านะคะ เดี๋ยวตามให้ดู เนี่ยค่ะ ดอกฟันสิงโตนะคะ เออใบมันก็เอาไป เขาเรียกอะไรนะคะ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ เอาไปแกงทำแบบเหมือนแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กฝรั่งอะค่ะ ตอนช่วงนี้ค่ะกำลัง กำลังดีเลย เดี๋ยววันหลังตามจะพาพาไปเก็บแล้วก็มาทำอาหารนะคะ ดอกมันก็เอาไปชุบแป้งทอดได้นะคะ แล้วก็เอาไปตากแห้งแล้วก็สกัดทำชาค่ะ ทำชาดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ของดีค่ะเนี่ย ของดีขึ้นข้างทางค่ะทุกคนดูสิ แต่ฝรั่งเขาไม่สนใจนะ เดี๋ยววันหลังจะพา พามาเก็บค่ะ นะคะ ถึงสามแยกซอยแล้วก็มีถนนใหญ่ค่ะ ถนนใหญ่ก็ไม่ใหญ่นะคะ เป็นถนนที่มีรถประจำทางแล้วก็เข้าไป ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนดูสิคะ ถังขยะเรียงรายนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆก็จะมีเทศบาลมาเก็บนะคะ ทุกวันพุธ ดูสิคะเนี่ยฟันสิงโตทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บวันหลังนะคะ ไปค่ะ เห็นคุณลุงคุณป้ายืนรอที่ป้ายรถเมล์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถเมล์อีกห้านาทีรถ รถบัสประจำทางก็จะมานะคะรองเท้าหลุดไปแล้วข้างหนึ่งต้องถอดเก็บนะคะน้องดีน่านี่ชอบสะบัดหลุดตลอดนะคะ ดูดอกไม้สิคะ ดอกซากุระก็บานแล้ว ถึงป้ายรถเมล์แล้วค่ะ
This is Service seven to Scarborough Town Centre. This is Service seven to Scarborough Town Centre.